สวัสดีค่ะช่วงนะคะวันนี้ห้าช่วงของเราเด็ดเด็ดทั้งสิ้นนะคะเช้าวันนี้เริ่มตั้งแต่ ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ
สนับสนุนโดย
โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า อินเตอร์เนชั่นแนลอบอุ่นด้วยบริการเชี่ยวชาญการรักษา วันนี้หลีดมาที่ฟลอร์นี้ของโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า อินเตอร์เนชั่นแนลหลีดมีความรู้สึกว่าอายุของหลีดนั้นลดลงทันทีเพราะว่าด้วยกลิ่นด้วยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะซึ่งตรงนี้เรียกว่าศูนย์ชะลอวัย ท่านผู้นี้เลยค่ะเป็นผู้อำนวยการศูนย์ชะลอวัยนี้นะคะคุณหมอกำธรศิริพันธ์ค่ะ
การที่เราจะมีสุขภาพดีผิวสวยแข็งแรงไม่ป่วยเนี่ยนะครับเราเลือกได้จากอาหารที่เรารับประทานนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาหารที่ดีจริงๆเนี่ยก็คือเราต้องทานอาหารที่สมดุล
ค่ะ
เราก็คงทราบกันแล้วว่าหลักๆของสิ่งที่จะช่วยให้ผิวเราสวย
อืม
ร่างกายแข็งแรงวิตามิน
วิตามินอ่าโอเค
วิตามิน คือต้นตอเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีวิตามิน
อืมอืม
ก็คือมีวิตามิน A
ค่ะ
วิตามิน C
อืม
วิตามิน E อ่าอย่าง
อืม
A เนี่ยนะครับ
อืม
ง่ายๆเลย ก็คือผลไม้ที่สีส้มๆแดงๆเหลืองๆนะครับพวกนี้จะมีสารที่เราเรียกว่าเป็นแคโรทีนถัดจาก
ค่ะ
A ก็ C
ซี
อ่า
ซีนี่ส้มแน่นอนส้มส้มชัวร์เลย
คุณเรียนก็ อ่า เขาบอกว่ากลุ่มที่มีรสเปรี้ยวทั้งหลาย
อ่ารสเปรี้ยว
นะฮะ ต่อจาก C ก็มี E
ค่ะ
E เนี่ยถ้าใครทานข้าวกล้อง
อื
ก็มีเยอะอยู่ในเขาเรียกจมูกข้าวอ่านะ
ม ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มีเยอะเขาก็มาทำน้ำมันจมูกข้าวขายใช่ไหมแต่เราไม่ต้องหรอกเราทานข้าวกล้องก็
อืม ผิวเราจะสวยได้เนี่ยนะอย่างที่คุณหมอบอกว่าเราต้องพึ่งวิตามิน A วิตามิน E วิตามิน C ได้จากอาหารทั้งนั้นนะคะและยิ่งนะยิ่งโดยเฉพาะยิ่งข้าวกล้องจมูกข้าวอันนั้นคุณหมอบอกว่าสำคัญมากค่ะ
อ่า อย่าลืมอีกหนึ่งอย่าง
ค่ะ
คือน้ำอ่า
อ๋อน้ำนี่สำคัญมากๆแห้ง
ถ้าดื่มน้ำน้อยผิวเหี่ยว แห้งเหี่ยว
แล้วก็เหี่ยวเร็วนะคะย่นด้วยอืมนี่ก็คือเคล็ดลับนะคะจากคุณหมอกำธรนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะคะ
อ่า อ่า
ชะลอวัย
ครับ
ทำให้ผิวของคุณดูดีเปล่งปลั่งเหมือนเด็กๆเพราะว่าคุณกระชากนะอายุของคุณคุณลืมอายุไปได้เลยเหมือนเราสองคน
ถูกต้อง
ค่ะ กับกรีดค่ะ